หลายคนอดสงสัยไม่ได้ ทำไมชีวิตมันไม่ขยับเข้าใกล้ชีวิตดีๆ ความสุขสมหวังเอาเสียเลย ยิ่งทำก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งพยายามก็ยิ่งท้อ ไม่แน่นะ บางทีคุณอาจจะกำลังทำในเรื่องที่ไม่ควรทำอยู่ก็ได้ มาเช็คด่วนกับ podcast นี้ค่ะ คุณกำลังรับฟังสติสตางค์ Strongstep Podcast มาฟังสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสุขให้คุณได้มากขึ้น ทำให้คุณใกล้ความสำเร็จขึ้นอีกขั้น มาสนุกกับการพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จมักมีจุดแข็งที่คนส่วนมากไม่รู้ นั่นก็คือรู้จักตัวเองเป็นอย่างดี รู้ว่าสิ่งไหนที่จะทำให้ตัวเองไปได้ช้ากว่าปกติ สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงให้มากถึงจะดี และแน่นอน เขาเหล่านั้นย่อมรู้ดีว่าสิ่งไหนที่จะสร้างพลังการขับเคลื่อนให้ชีวิตได้ไวอย่างไม่น่าเชื่อ เป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน อย่าบอกว่าคุณรู้จักตัวเองดีอยู่แล้ว ก็ในเมื่อคุณยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ต้องการ ชีวิตยังติดขัดกับเรื่องราวต่างๆในชีวิต ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ มันยังสามารถทำให้คุณหงุดหงิดอารมณ์เสียได้อย่างง่ายดาย นั่นแสดงว่าคุณยังไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณจะผ่อนคลายสบายใจได้ ยังต้องดิ้นรนเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตามประสาคนหาเช้ากินค่ำทั่วไป เอาเป็นว่ามาเริ่มต้นแก้ปัญหาเล็กๆในชีวิตของคุณกันดีกว่า ด้วยการเริ่มต้นฟัง podcast นี้ค่ะ แล้วลองสำรวจดูสิ่งไหนที่คุณควรต้องปรับเปลี่ยนเรียนรู้ที่จะทำสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตคุณดีขึ้นมาฟังเลยค่ะ ข้อ 1 ติดคิดด้านลบๆและชอบใช้คำพูดแง่ร้าย หลายเรื่องที่คนส่วนมากมีมุมมองที่ผิดเพี้ยนไป มองเห็นสิ่งที่ส่งผลร้ายกับตัวเองว่าเป็นสิ่งที่จะส่งผลดีให้ได้ หลายคนใช้ความคิดด้านลบเป็นข้ออ้างว่า คิดรอบคอบ คิดทุกมุม แค่มองภาพกว้าง ทั้งที่จริงคำเหล่านี้มันมีได้ทั้งด้านมุมดีและมุมร้าย ไม่ใช่จะเอามาแค่เฉพาะมุมแย่ๆเท่านั้น การติดคิดลบในใครสักคนมันส่งผลลบมากกว่าที่คุณคิด มันอาจเลยเถิดไปถึงคำพูดจาหรือแม้แต่การกระทำ ยิ่งคิดลบคุณก็จะหมกมุ่นแต่กับสิ่งแย่ๆ สิ่งที่คอยฉุดรั้งคุณจากความสำเร็จ ไม่กล้าออกจากคอมฟอร์ตโซน เพราะกลัวความผิดหวัง ความล้มเหลวต่างๆนานา ถ้าไม่อยากติดวังวนของชีวิตที่ล้มเหลว หยุดคิดด้านลบ หยุดมโนไปเองถึงสิ่งแย่ๆที่จะเกิดขึ้น เพราะเมื่อจิตคิดนึกถึงสิ่งใดมาก คุณก็กำลังรอคอยสิ่งนั้นนั่นเอง ฉะนั้นจงควบคุมความคิดของคุณให้ดี อย่าเปิดช่องให้เรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับคุณได้ง่ายดาย ข้อ 2 ติดกับดักความคาดหวัง คิดว่าทุกสิ่งที่ทำต้องได้รับผลตอบแทน อีกสิ่งที่แย่ไม่แพ้ข้อแรกคือ การติดกับดักความคาดหวัง คิดว่าทำสิ่งใดไปก็หวังว่าผลดีจะกลับคืนมา เรื่องนี้เป็นสิ่งที่คุณกำลังทำร้ายตัวเองอยู่ทุกวันอย่างไม่รู้ตัว ยังจำได้ไหม ความคาดหวังจากวัยเด็ก จากครอบครัว ญาติพี่น้อง หรือกระทั่งจากสังคมเอ่ย พวกเขาคอยคาดหวังกับคุณยังไง เขาเหล่านั้นคิดว่าในเมื่อเลี้ยงดูคุณมาแล้ว ได้ให้การศึกษาที่ดี มีครอบครัวที่ดี ให้ทุกสิ่งที่จำเป็นกับคุณแล้ว ดังนั้นคุณต้องประสบความสำเร็จ เป็นเจ้าคนนายคน ทั้งที่มันไม่ได้เกิดขึ้นได้กับทุกคนแท้ๆ แต่พวกเขาก็ไม่เคยลดการคาดหวังลงเลย จากความรู้สึกแบบนั้นที่คล้ายกันนี่แหละ มันกำลังครอบงำคุณจนเกินไป จดจำแค่ว่าต้องทำสิ่งดีๆ เมื่อทำลงไปก็ขอให้สำเร็จแล้วก็จบแล้วก็พอ เพราะในเมื่อสร้างเหตุดีแล้ว ผลของมันย่อมดีตามคิดแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ ข้อ 3 ติดความสมบูรณ์แบบจนทำให้ไม่กล้าเริ่มลงมือ คนอีกประเภทหนึ่งที่น่าสงสารไม่แพ้กันเลย ก็คือคนที่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ คนที่ไม่พร้อมจะยอมรับความผิดพลาด ความไม่พร้อมทั้งหลายแหล่ คนแบบนี้ส่วนมากจะประสบความสำเร็จได้ช้าและยากกว่าคนอื่น เพราะมัวแต่รอ รอให้ทุกอย่างครบถ้วน สมบูรณ์ ทั้งเวลาเงินทอง โอกาส และอีกหลายๆอย่าง แต่อย่าลืมว่าช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาที่เหมาะสม หรือโอกาสดีๆ บางทีมันก็มาแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวกันได้ มาแบบที่คุณต้องตะครุบมันให้ทัน ถึงแม้จะยังไม่พร้อมเต็มร้อยก็ตามที ความเหมาะสมกับความเหมาะเจาะมันคนละเรื่องกัน หาจุดที่พอดีให้เจอ เมื่อนั้นคุณจะกล้าที่จะเริ่มต้น กล้าเผชิญโอกาสใหม่ๆในชีวิตได้อย่างมั่นใจ ข้อ 4 ติดความทุกข์ใจด้วยเรื่องปมด้อยต่างๆ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ใจความหลักในชีวิตใครหลายคน นั่นคือนิสัยอมทุกข์ เพราะมีปมในใจ คนกลุ่มนี้เป็นคนที่ไม่สามารถวางความน้อยเนื้อต่ำใจลงได้เสียที ใครทำอะไรให้ไม่พอใจ มีเคืองใจเรื่องใดก็ตามที ก็จะผ่านคิดว่าเป็นเพราะปมด้อยของตนเอง คนอื่นเลยชอบข่มเหงตนเอง เพราะข้อด้อยของตนเองแท้ๆ คิดเข้าไปนั่นกันเลยทีเดียว ทั้งที่บางครั้งมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเรื่องอื่น แต่คนมีปมก็ยังอุตส่าห์ลากจูงเรื่องร้ายๆ เรื่องไม่ได้ความมาผูกกับปมในใจของตนเองจนได้ คนแบบนี้น่าสงสารและก็น่ารำคาญในที คนอะไรไม่ตั้งสติคิดให้ลึกซึ้งขึ้น อายุเพิ่มขึ้น ทุกวันทุกวันจิตใจก็ควรก้าวข้ามผ่านอดีตที่เคยเลวร้ายมาได้เช่นกัน เราโตขึ้นไม่ใช่แค่ตัวคุณโตขึ้น ในปัญญาก็ควรโตด้วยเช่นกัน ปมด้อยไม่มีก็ต่อเมื่อคุณไม่ได้ไปยึดติดกับมันเอาไว้ ความเสียใจทุกข์ใจจะไม่มีต่อได้ ถ้าคุณไม่ทุกข์ไปกับมันต่อ ไม่นึกถึงมันต่อ เพราะอะไรที่เราเลือกเองไม่ได้ เช่นความร่ำรวย ชาติตระกูล หน้าตาอะไรแบบนี้ ทำใจยอมรับและก็พยายามเอาปมเด่นมาลบปมด้อยจะดีกว่า มองแต่สิ่งดีๆถึงจะสุขใจได้มากกว่านะ ข้อ 5 ติดการแคร์คนอื่นมากกว่าแคร์ตัวเอง คนที่น่าสงสารที่สุดน่าจะเป็นแบบสุดท้ายนี่แหละ คนที่รักคนอื่นมากกว่ารักตัวเอง พูดแบบนี้ก็คงจะได้ เพราะคนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนอื่นมากถึงมากที่สุด ความรู้สึกของตนเอง ความสบายใจสบายกายของตัวเองมักมาทีหลังอยู่เสมอ คนแบบนี้มักถูกเลี้ยงดูมาด้วยความกดดัน คนในครอบครัวมักมีบรรทัดฐานในการใช้ชีวิตแบบที่เน้นให้แคร์สายตาคนอื่น ชอบยึดเอาเสียงหมู่มากมาเป็นมาตรฐานทางสังคม จะกินจะอยู่ยังไงให้ทัดหน้าเทียมตาคนอื่นถึงจะถูกต้อง มักจะแคร์คำคนมากกว่าความสุขของตนเอง ถ้าฟังแล้วใช่ มันคล้ายๆจะเป็นตัวเองยังไงไม่รู้ งั้นโอกาสสูงมากที่ตลอดทั้งชีวิตของคุณจนถึงวันนี้ คุณเอาชีวิตไปฝากไว้ในกำมือของคนอื่น เอาความสุขของตัวเองไปผูกติดกับความเห็นชอบของคนอื่น น่าจะเหนื่อยมามากไม่ใช่น้อย ลองเปลี่ยนตัวเองเสียตั้งแต่วันนี้ ความสุขของคุณไม่ได้ทำให้ใครอดข้าวหรือหายใจไม่ออกเสียหน่อย อย่ายึดคำคนอื่นมาคอยเป็นเครื่องชี้วัดชีวิตของคุณ ค่อยๆปรับไปแล้วคุณจะมีความสุขขึ้นอีกเยอะเลยล่ะ และนี่ล่ะ สิ่งที่ทำให้คุณไม่สำเร็จในชีวิตเสียที เรื่องราวไม่กี่สิ่งนี้แหละที่คอยฉุดดึงคุณเอาไว้ให้กลับมาจุดเริ่มต้นตลอดเวลา ต่อให้ก้าวไปได้ไกลแค่ไหน แต่หากใจคุณยังลังเลหยิบเอาสิ่งที่กล่าวมานี้มาย้ำคิดย้ำทำ รับรองคุณได้ย่ำอยู่กับที่ไปอีกนาน แค่เปลี่ยนมุมคิดนิดเดียวชีวิตคุณก็จะไปได้ไกลกว่าที่เคยแน่นอนค่ะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าจะให้รู้ว่าแคร์ก็คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ หากใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ